สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูปัญหาอีกอย่างหนึ่งของฝรั่งกิมจูฤดูร้อนนะครับ ก็คือ เวลาเราห่อฝรั่งเสร็จแล้วเนี่ยฝรั่งลูกไหม้ทำไม ทำไมทั้งๆที่เราห่อกระดาษแล้วทำไมมันถึงไหม้เพราะอะไรครับ มาดูครับไม่ยากสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำฝรั่งกิมจูนี่ก็ตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ แนวทางการทำของผมก็คือ ผมจะทำแบบปลอดสาร ปลอดสารก็คือการไม่ได้ใช้สารเคมีในการฆ่าแมลงฆ่าหญ้าต่างๆ ในส่วนตรงนี้ปลอดสารกับอินทรีย์ต่างกันนะครับ ก็แนะนำไว้ตรงนี้ก่อน ผมไม่อยากมาตอบคอมเมนต์ที่มันเหมือนจะไม่เป็นประโยชน์ วันนี้พามาดูครับว่า ฝรั่งกิมจูลูกไหม้เพราะอะไรแล้วแก้ยังไงมาดูครับ อ่ะพามาดูสวนฝรั่งผมตอนนี้ ผมทำคลิปวันนี้วันที่ ผมไม่แน่ใจวันที่อีกแล้วแหละ น่าจะวันที่สามที่สี่นี่แหละครับ มีนาปีหกเจ็ดอ่าน่าจะช่วงวันที่นี้แหละ ซึ่งตอนนี้บ้านผมนี่ร้อนมาก และทีนี้เพื่อนๆจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเราทำฝรั่งเสร็จ เวลาเราห่อลูกฝรั่งแล้วเนี่ย ทำไมมันผิวไหม้อะ เออสังเกตไหม เราก็ห่อปกติแล้วนะ แล้วก็มีการห่อกระดาษทับแล้วทำไมลูกฝรั่ง ก็ยังมีปัญหาผิวไหม้อยู่ ทีนี้มาดูครับ เวลาเราห่ออย่างหน้าร้อนเนี่ย จะต่างจากหน้าอื่นนิดนึง นิดนึง คือมันเป็นทริคนั่นแหละ เพราะว่าในแต่ละฤดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีข้อแตกต่างระหว่างฤดูนี้กับฤดูนู้นอะไรแบบนี้ ทีนี้อย่างฤดูร้อนเนี่ย ฝรั่งกิมจูเวลาเราห่อถุงพลาสติกเสร็จแล้วเนี่ย พยายามห่อกระดาษให้เร็วที่สุด คือจริงๆเนี่ย ผมจะแนะนำว่าในวันเดียวกันเนี่ยห่อถุงเสร็จห่อกระดาษเลย แต่หลายๆคนก็ถามนะว่าถุงเนี่ยตัดก้นไหม ผมใช้ถุงธรรมดาครับ ก็ตัดก้น ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง แค่นี้ฮะ ถ้าเราห่อเสร็จแล้ว รีบห่อกระดาษทับเลย จะดีที่สุด ถ้าเก็บไว้นานเนี่ยแดดแรงครับ มันจะทำให้ฝรั่งเราเนี่ยผิวไหม้ได้ ทีนี้ ถ้าเพื่อนหลายคนอาจจะเจอปัญหา ห่อเสร็จ ห่อเสร็จแล้วนะ ก็ห่อกระดาษทับเลยนะพี่ ทำไม ผิวยังไหม้อีก ตรงนี้ผมเคยเจอไหม เจอสิครับ ไม่เจอก็แปลกอยู่นะครับ ทำสวนมาขนาดนี้ อ่ะพามาดูครับ ลูกที่จะเจอแบบนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นลูกที่ลักษณะแบบนี้ครับ เวลาเราห่อเสร็จ แล้วที่นี่แสงมันไปโดนฝรั่งได้ แค่นี้นะฮะ ปัญหาเลย ถ้าห่อแล้วแสงไปโดนฝรั่ง จากนั้นพลาสติกที่อยู่ใกล้กับฝรั่งเนี่ย มันก็ร้อนนะครับ มันเคยทำให้ผิวฝรั่งไหม้ แล้วเราจะแก้ยังไง นี่ปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ นี่ห่อเสร็จแล้วมันหงายอย่างเงี้ยเนี่ย แดดเข้าไปโดนก็เรียบร้อยครับไหม้ ดังนั้นถ้ามันหงายแบบนี้เราก็แม็กก้นมันเนี่ย นี่คือข้างบนนะครับ ก็แม็กตรงนี้ตรงนี้ เพื่อไม่ให้แสงเนี่ยไปโดนฝรั่ง แค่นี้เองครับ ง่ายๆ เพราะว่าผิวเขาจะไหม้ก็คือ โดนแสงแล้วก็ โดนคือพลาสติก โดนแสงแล้วโดนลูกฝรั่งก็ทำให้ผิวไหม้แค่นั้นเลยแต่ถ้ามันมีกระดาษป้องกันก็จบครับแต่ว่าถ้ากระดาษป้องกันแล้วยังโดนก็แสดงว่า แสงมันทะลุผ่านไปได้นี่จากอาจจะลักษณะแบบนี้แสงมันเข้าไปโดนในช่วงที่ช่วงบ่าย แค่นั้นฮะโดนเลยนี่อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะอยู่เหมือนแนวตั้งเนาะ พอแดดเข้ามาเนี่ยมันก็โดนแล้วก็แม็กตรงเนี้ยอย่าให้แสงมันลงไปหาตัวผิวฝรั่งไปโดนผิวฝรั่งได้ก็จบครับพอลูกเขาใหญ่เขาก็จะโน้มลงมาก็จะหมดปัญหา นี่พอลูกใหญ่เขาก็จะโน้มมาเองแบบนี้ฮะเนี่ยนี่โน้มลงแบบนี้แบบนี้อันนี้ก็เกือบจะเก็บได้แล้วแหละ เออเฮ้ยโตเร็วนะฤดูร้อนเนี่ยต้องหมั่นดูนะครับเพราะฝรั่งสุกเร็ว ตรงนี้จะนับวันก็ยากครับนับวันในแต่ละช่วงฤดูของปีเนี่ย แตกต่างกันครับ ฤดูร้อนเนี่ยฝรั่งจะสุกเร็วดังนั้นเราต้องหมั่นดูแลนะครับดูของตัวเองว่ามันควรเก็บไม่ควรเก็บมัวแต่นั่งนับวันเพลินมาดูอีกทีสุกนี่เรียบร้อยเลยนะครับงานเข้าขายไม่ได้เลย แค่นี้นะฮะปัญหาที่เราห่อฝรั่งเสร็จแล้ว ลูกฝรั่งผิวไหม้สั้นๆง่ายๆได้ใจความก็ ไปปรับใช้เอานะครับอากาศมันร้อนกล้องผมไม่ค่อยเดินแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ